สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์วันศุกร์ที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง จุดประสงค์ของการตายของเขาบทที่หนึ่ง ข้อท่องจำ และพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่า ท่านทั้งหลายจงออกไปทั่วโลก และประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน มาระโกบทที่ สิบหก ข้อที่ สิบห้า อ่านลูกาบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสามถึงยี่สิบ อิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสาม อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกิจการ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด โรม หนึ่ง สอง ซามูเอลบทที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง เนื้อหา ในลูกาบทที่ สี่ ข้อที่ สิบสามถึงยี่สิบ พระเยซูอ่านจากพระคัมภีร์ถึงเหตุผลที่พระองค์เสด็จมายังโลก ตามคำพยากรณ์ในอิสยาห์บทที่ หกสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่งถึงสาม อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่น่าประหลาดใจในพระคัมภีร์นั้น พระองค์ได้เริ่มอ่านคำพยากรณ์ของอิสยาห์เกี่ยวกับพันธกิจของพระองค์ตั้งแต่ต้น แต่เมื่อไปถึงส่วนที่กล่าวว่าเพื่อประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระเยโฮวาห์ พระองค์ก็ทรงหยุดและปิดหนังสือ นั่นไม่ใช่ทั้งหมดที่อิสยาห์ได้กล่าว ยังมีอีกมาก แต่ในการประกาศงานมอบหมายที่พระองค์เสด็จมากระทำบนโลก พระเยซูทรงหยุดกลางคัน ต้องมีเหตุผลสำหรับสิ่งนี้ เราเห็นเหตุผลได้ในกิจการบทที่หนึ่ง ข้อที่แปด แต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิเดช หลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาบนพวกท่าน และพวกท่านจะเป็นพยานฝ่ายเราทั้งในกรุงเยรูซาเล็ม และในแคว้นยูเดียทั้งหมด และในแคว้นซามาเรียน และจนถึงที่สุดปลายแห่งแผ่นดินโลก พระเยซูเสด็จมาในโลก มีชีวิตและสิ้นพระชนม์ หลังจากนั้นพระองค์ก็ได้ส่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มาให้เรา เพื่อเราจะได้ไปต่อจากจุดที่พระองค์ทรงหยุดไว้ งานมอบหมายส่วนแรกสำคัญสำเร็จไปแล้ว ในขณะที่พระองค์อยู่บนโลก ส่วนที่เหลือตามที่ผู้พยากรณ์อิสยาห์พยากรณ์ไว้จะสำเร็จได้โดยผ่านเรา บุตรธิดาของพระองค์หลังจากที่เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูทรงช่วยท่านให้รอด เพื่อพระองค์จะสามารถใช้ท่านได้ เพื่อช่วยชีวิตผู้อื่นได้ คำถามคือ ท่านพร้อมแล้วหรือยัง เมื่อท่านได้เฉลิมฉลองเทศกาลอีสเตอร์ จงอย่าลืมงานที่พระเจ้าประทานแก่ท่าน หลังจากที่พระองค์ทรงฟื้นขึ้นมาจากความตาย มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พระคริสต์มีท่านเป็นภาชนะที่จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์ได้สำเร็จหรือไม่ อัครสาวกเปาโลเป็นผู้ที่ไม่หยุดที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ อีสเตอร์ไม่ใช่เวลาที่จะกินไก่และอยู่บ้านอย่างผ่อนคลาย ถึงเวลาที่ท่านจะต้องออกไปที่นั่น และปล่อยให้พระเยซูได้ทรงใช้ท่านเพื่อช่วยผู้ที่ไม่เชื่อ ถึงเวลาแห่งการประกาศวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้า และปลอบโยนทุกคนที่เศร้าโศก ขอให้พระเยซูได้ทรงใช้ท่านเพื่อชนะอย่างน้อยหนึ่งดวงจิตในฤดูกาลนี้ จงกล่าวต่อใครบางคนเกี่ยวกับวันแห่งการแก้แค้นของพระเจ้า และอย่าปล่อยให้เพื่อนคนนั้นต้องลงเอยในขุมนรก ประเด็นสำคัญทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกและประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ผู้เขียนสบอีเออเดบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระ